สวัสดีครับผมกาย castgame นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Baldi Basic Plus นะก็ก็ครูก็ครู Baldi แหละแต่มี Plus แค่นั้นเองนะฮะ ลองมาเล่นกันเลยดีกว่านะฮะ มันจะมีโหมด Hide and Seek คืออะไรวะ Hide and Seek โหมดปกติเหรอ คือว่าเล่นก่อนหน้านี้มันไม่เคยเป็นแบบนี้
Oh,
โอ้หวัดดี
let's play
เรามาเล่น
see.
ซ่อนหากันเลยดีกว่า เฮ้ย อ้าว ทำไมลิ้นมีเสียงว้าว โอเค โอเค เหมือนครูบอดี้เราต้องทำอะไรบางอย่างก่อนใช่ไหมเหมือนตัวเล่นเก่าปะ โอเค เราต้องเก็บหนังสือให้ได้สี่อันใช่ไหม มีมีแมปให้ดูด้วย เฮ้ยดีดีดีอันนี้ดี อ้าว อ้าว พี่วิยูเซอร์ awesome ตัวอะไรอ่ะว้า เฮ้ยเอาเอาไอ้เหี้ยมาถุยน้ำลายใส่ the fuck the fuck โอเค โอเค เอา เอา เอาหนังสือไปก่อน โอเค อย่างน้อยก็ไม่ต้องทำ ทำ ทำคณิตศาสตร์ส้นตีนอะไรนั่น โอ้ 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 อย่า อย่าแดกน้ำในฮอ มันจับไปอ่ะเออ
Fifteen detention for you.
potential for you
Your parents will hear about this one.
เออ โอเค ตัวบอกว่าเราโดน โดน โดน โดนจับมาขังเพราะเราแดก โอ้ shit shit ไม่ อือ อ้า อ๋อ พี่แกโดนลมเป่าอยู่ อืออือ อือโดนลมเราไป โดนเป่าไปนะ อย่าออกมานะ โอ้ เสียงอะไรกิ้ง กิ้งทำไม ใจแอดเอ่อไปที่ห้อง ไปที่ห้องครูใหญ่ อ่า ไม่ โอ้โห เสียงอะไรเนี่ย โหน่ารักเสียงไอ้เหี้ย ต้องมี sweeping time ปิดประตูขัง ใช่ใช่ โอ้โห โอเค โอเคถ้ามึงทะลุมาได้นี่มึงโกงนะ มึงทะลุมาได้นี่มึงโกงนะกูปิดประตูแล้วนะอย่าออกมานะออกมาโกงนะ ออกมามึงโกงกูเลยนะ ห้องนี้ไม่มีสมุดห้องนี้เป็นห้อง detention โอ้ my god มาแล้ว โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ห้องนี้มีสมุด โอเค โอเคมีสมุดแล้วไง มีสมุดแล้วก็ต้องหนีใช่ไหม โอ้ อือ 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 เออ นั่นมาแล้วไอ้เหี้ย นี่ปะหนีเลยปะ อ๋อมันมีเป็นฟลอร์ เวลาตามนี้แบบประมาณนี้ โอเดเกตบีบีด้วย อ๋อยิ่งไปยิ่งยากขึ้นปะ โอ้โหให้ ดีมากเลย เล่นกันต่อนะ โอ้โหเหมือนว่า ยิ่งเล่นไปมันยิ่ง ไอ้นี่มากขึ้นปะ อันนี้เรายังไม่เริ่มเก็บไง โอเคทีนั้นมันให้ของเรามาเก็บไว้ด้วย สงสงสัยยิ่งไปยิ่งยิ่งเยอะขึ้นปะ สีเหลืองคือยังเก็บของไม่เต็มยังเก็บของไม่ไม่หมด โอเคอ้าว นานแม่งเริ่มเลย โอ้ my god ทำไมทางมันยาวจังวะ เอ่อต้องสวิปสวิปสวิป เออเออนี่ไงเจอแล้วหนึ่งอึ๊บ โอเคโอเคโอเค โอเคมันเป็นแนวลิฟต์มันเป็นแนวลิฟต์ อ่า yes ทางนี้ก็ได้ทางนี้ก่อน มันดูซับซ้อนนะตอนเนี้ย เอ่อเก้าลบหก เก้าลบหกเก้าลบหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเหลือสอง นี่ปะ อ้าวชิบหายเลยเฮีย ไม่เอาอย่ามาหากูไอ้เหี้ยแล้วมาพ่นพ่นหมาฝรั่งใส่หน้าแล้วก็จากหายไป อย่านะมึง อย่านะมึง โอ้โอ้โอ้โอเค
I'm gonna take your candy.
เอ่อเอาไป
Thanks for the generous donation.
ขอบคุณที่ต้องให้ของมามามาโอเคอย่ามาหากูอีกก็พอ กูขอแค่นี้ นะ อุ้ย มีอันนี้ด้วยเว้ย มีให้แอบด้วยเว้ย มาเลยโอ้ shit เฮ้ยมันมาแล้ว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 มาเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ทำอะไรได้นี่ทำอะไรได้ เพิ่มเวลาได้เหรอ ว้าเจ้าเสด็จกูไปหามัน เออ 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 เหมือนเบาดิจะจะเงียบ มันอยู่หลังโอ้ alarm clock อะไรของมันวะโลโลโลโห โอ้ขนลุกอ่าอย่าตามหลังกูเลยอ่า อ่ะ อ่า อ่า เออ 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 สุดยอด กูเลยชอบมึงจริงๆโอเคดอนะฮะประตูนี้ ไม่มีอะไร เออเราหยุดวิ่งไม่ได้อ่ะคือมันมันก็วิ่งได้แค่นี้แล้ว อ้ายต้องการ เอ้ยตัวที่มันเป็นน้ำมันไม่ละวิเด็กวะเฮียชิบหายแล้ว อ่าห้องนี้มีไหม โอ้ โอ้เช็ด โอ้ god โอ้ mother godfather โอเค มัน ticking ticking มา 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 เข้ามา เข้ามา โอเค โอ้ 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 โอเคมันไม่ดักหน้ามันไม่ดักหน้าหนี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  เรียบร้อย ตุนไปดิ ดูเหมือนว่าน้ำจะไหลเข้ามามันมีน้ำท่วมด้วยเหรอ ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้เฮียวุ่นวายโอ้ยมีลม โอเค โอเคมันคือลม มันคือลมพัด มันคือลมพัด อย่าเข้ามา อ้า อ้า fuck อ้า อ้าวกูตายแล้ว อ๋อมันเริ่มใหม่ได้ เออ โอเค โอเค อืมใช่ถ้าตรงไหนที่มันเราบันทึกไว้แล้วมันจะมีสมุดไว้ไว้ให้ โอเคพยายามลองผ่านด่านกันให้ได้ดีกว่าฮะ ถ้าจะยากถ้าจะยากขนาดนี้กูไปเล่น อาร์ แอล ครับมันจะง่ายกว่าเยอะเลยเรายังไม่รู้ว่า ไอ ดับเบิลยู ไอ ดับเบิลยู ดี No Squid มันคืออะไรอะเปิดประตู สามลบหนึ่งเหลือสอง โอเค อ๋อมันให้เราบวกเลขจริงๆด้วยแต่ว่าบวกเลขแบบไม่ต้องเข้าไปตรงหน้านั่นไง โอเคโอเคโอเค ถือว่าได้สมุดเยอะจากคราวก่อนบูลลี่ เอาไปเลยปะกูให้
Take your candy.
เอ่อโอเคโอเคมึงจับกูไปนะ เออ
Fifteen seconds.
แม่งเลย
Detention for you.
ไอเด็กเปรต
Parents will hear about this one.
ชื่อบีน ไอเด็กเปรตนี่มันชื่อบีน นาน นาน มันนานเกินไป มันนานเกินไปใช่ไหม ออกจากห้องแล้วเว้ย My God การอะไรจากสังคมวะ โหแต่ละอย่างไอ้เหี้ยอ้าวดูเหมือนว่าเบดิตต้องการต้องการเพิ่มกฎใหม่ เดี๋ยว เดี๋ยวที่มึงเงียบไปมึงไปตั้งกฎใหม่เหรอ ฮะ ฮะมาสี่สี่จะชิบหายอยู่แล้วนี่มึงจะอะไรอีกฮะฮะบอดี้ฮะ ฮะอุ้ย เขามาเพิ่มกฎหมายเขาหายไป เขาเพิ่มอะไรมา กระดาษสวิปสวิปสวิปเอ่อศูนย์บวกศูนย์เอ่อศูนย์ลบศูนย์ก็ ก็ได้ศูนย์นี่ ใช่ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ โอเค ว้าว my fucking god mother you fuck you man โอ้เกือบตายแล้วมั้ยล่ะมึง โอเค shit oh shit โอเคเราเราชิบหายแล้วล่ะผมว่า คือคือตามหลังไกลขนาดนี้มึงไม่เจ็ดตูดกูไปเลยเหรอฮะเฮ้ยเฮ้ย นี่มันยากอ่ะ อ่า กูเกลียดมึง